เพราะว่าสิ่งสำคัญแหละมันหนึ่งมากายให้สะอาดใจเขาก็สะอาดใจเขาก็เป็นบุญย้อนว่าคือลุงแนะนำมันแหละเห็นของเพิ่นตกเฮียเสียหายเขาก็เอาเว้นแ่จอโบมู้เจ้าของเขาเอาได้บันิศกายเขาก็ต้องมันอาบน้ำลักซักเครื่องแปรงฟันล้างมือไปใกล้ไผ่พยิตนแผวเงินงให้กับสีเหม็นสีก,กุยสีขาวนั่นกับบุดีเดลานเด้อ มันอาบน้ามันแปรงฟันมันล้างตีนล้างมือมันอาบน้าแล้วก็ซักเครื่องเครื่องนี่ให้ซักยเรื่อยแเห็นะเขาสิเป็นทุกเป็นคนพิการกระยาเพราะว่าเขาเฮ็ดแหกกายเขาสะอาดแล้วกระจายเขาก็สะอาดสังคมเขาก็ว่าเขาดีเขาเป็นคนทุกคนพิการกระยาคนกระสีมตตาเขาทางธรรมก็เทว่าเขาก็ได้ดีไปนะมันมันอัตโนมัติไปนน้ากันนะทางโลกทางธรรมนั่นแหละนะ เอาแนวนั่นเหละเด้อร่เด้อเออไม่ได้เป็เกิดขุดหอดมาอย่ามอีกเลยหาเข้ามาสู้พคนกินหลานชายพอดีมาเจอผู้หาพวกเข้าสู้พคนกินนะครับบุยยังกินยิ่งป้า กินต่อเาวกับตะกดทานตะเกี้า,ากินข้าวน้ำาหาทรายเท่าลอยนี่แหละจนนี่บอกซื้อแท้ก่อนกินลโล่มีอย่างกักินน้ำกันได้มันอยากลุงอะไรกันกินแบบอาหารบ้านเ้าธรรมศาสตร,ร์เลยลุงแต่ทีแนะนำไว้ เอาเป็นคนแนวนี้กับคือลุงแววอันแหละอันไหนันก็บรทอความดีเนาะล่ะเนาะสมมติว่าเอาเห็นเงินเขาตกเฮียเสียหายคณะหู้เจ้าของเหมันบรต้องเอาเอินเพื่อนมาเอารลดว่าเอออันนั้นจะตกเด้ออันนี้จะตกเนาเพื่อนยี่ต่วนเพื่อนเอาห้เฮาเก่าเอาบรห้เอาก็แล้วเงินแต่ว่าสมมติว่าบุหู้ของไัหแทนเขาเอาได้ บ่ฮู้ของไผแล้วบ่จักสิส่งไผ่เด็ดบ่เห็นเงินเพิ่นเฮียบ่หรืออีหยังเพิ่นเฮียนเฮาเอาได้แต่ว่าคันฮู้เจ้าของนั้นแม่นเอิ้นเพิ่นเล่บุต้องเอาลูกอืเพื่อว่าเพิ่นอีต้นเฮาเพิ่นน่ะเอาให้เฮาดอกพิ่นบ่เอาให้เฮาแล้วก็แล้วอืเพราะว่าก่อนก้อนเงินเพิ่นสิหาได้ซสำนั้นหรือว่า เพิ่นสียซื้ออันนั้นได้หนนะมันตกหนนะเขาโม่เจ้าของเอ้อี่ยอย่างกับตางๆังกัญญาอันเป็นเพื่อเฮ็ดเฮียเอาเห็นเขาก็เอื่นบอกเพิ่นแล้วเบรรดาขันเพิ่นนี่ต่นเขาเพิ่นหนักเอาอันใดอันหนึ่งให้ก็ได้ให้เงินบ่ให้อันอื่นก็เอาเพื่อว่าเขาเขาจะเป็นคนดีในสังคมในเขาพิการกัญญาและภายเห็นกับเพิ่นกับเสียต่นโต ขนันเขาหูเจ้าของแล้วเปล่าเลยนี่เห็นเพื่อนเห็นเขานี่ว่าเขานี่เป็นคนบุดีเห็นด้เกยตยตเอาบัวอ่าเว้นแต่ว่าโอ้ม,มันบู้ภายไดแท,แท้เป็นเงินเป็นอย่างเก่าได้หู้เจ้าของเนี่ยพเจะขี่ทรงไผ่ได้เนาะบุพพิตรดอกเขาบัวเปลัอกแต่่ะของที่ว่าหู้เจ้าของเห็นแล้ว รุ่นป้ารุ่นน้องรุ่นพอ่อรุ่นแม่ยังเอิ้นเพื่อนพ่อเอ้ยแม่เอ้ยอ้ายเอ้ยอันนั้นเจ้าเฮียได้หฮนอันนั้นอะไรมันโอ้เพื่อนกระเบื้องเฮาตายมันพิการมันก็ย er, ังบรอยต่อของไผ่น hmm. ้องกับเขาเป็นคนดีมันของเขาบ้านมันของเฮาแนวสิไปบัางเลยเพป่ะเทศเฮียซื้อแล้วไผ่เฮากระจิ้งเอาเป็นเงินเป็นยังกระยาเป็นแนวยู่แนวกิน เอาบทต้องไปขอไปซูซี่เพิ่นเขากินเขาวัดเขากะนิสกีพิ่นก็อิตานเฮาว่าเป็นยังล่ะเอ้ยเล้วเนือตามสภาพตอนนั้นแล้วพันเอาทำคนดีไวแล้วมันก็ดีท้งโลกท้งธรรมท้งโลกเขากะสังคมก็มองเบื้องเขาว่าโอ้มันเห็นว่ามันถูกมันยากมันเป็นคนพิกาเนี้ยนใจมันดีเด้อใจมันบ็นบุ วันนี้เขาหน้าเฮ็ดดูดีเขาเห็นตะเกตโตสมมุติเราเห็นอย่างพระตุกเฮียหูห้เจ้าของอยู่เฮาเก่าเลยทีเขากา่าบอกใหบอกให้แล้วโมพีชแต่ว่าอพื่อนมอมฮาว่ามันมันจิตใจบางงานแบบนี้นะแมนบ่บ่มบแม่เห็นหู้เจ้าของยังเอาเลยหนีเลยเผื่อว่าวันนี้สมมุติเขาเป็นรักทางโลกกะแต่เพื่อมันคดีให้แหงเลยก,กัติดคุกเอาไปนอนอยู่คุกก็ดูดี ทั้งทำกับรักอะไรกัน,กากนตายไปเขากับปิดลงในโลกเนาะหลานเออลุงกับชีบบ่าวาหลายไม่ได้กินข้าววันนี้นะก <c oughs> ินข้าว้ำกันกินข้าวแซ่บเชื่อไว้เด้อหลานเด้อลุงบอกอ